สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะที่ 26 มีนาคม 2566 นะคะ วันนี้จะพามาดูลิ้นจี่พันธุ์นครพนม1หรือนพ.1นะคะ ในสวนของเรานะคะ ลูกเริ่มโตแล้วนะคะ โตแล้วแต่ยังไม่แดงนะคะ ก็เริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรเนาะ แมลงนะคะแมลงเจาะ นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าออกมาแล้วมันจะ ผู้รู้ช่วยตอบหน่อยนะคะ จะได้กินไหมแบบนี้นะคะ เป็นปีแรกไม่รู้ว่าเขาจะน้ำจะพอไหมเพราะว่า เราไม่ได้มาลดบ่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งมาลดครั้งหนึ่งหรือบางทีตาก็มาลดให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะชุ่มชื้นขนาดไหนสำหรับเขาไหมนะคะ นี่ลูกโตแล้ว นะเริ่มโต นะคะ คือไม่รู้ว่าเนื้อจะเยอะหรือเมล็ดจะเยอะอย่างเงี้ยนะคะว่าทั่วไปพันธุ์นพ.1เนี่ย คือเนื้อเขาจะไม่เหมือนจักรพรรดิเนาะ จักรพรรดิเขาจะฉ่ำน้ำคือเวลาแกะออกมาปุ๊บมันจะแตกน้ำจะนี่เลยแต่อันนี้เขาจะเป็นเนื้อแห้งนะคะ หวานเนื้อเยอะนะคะเมล็ดน้อยแต่เมื่อมาปลูกที่สวนเราเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมาดูลูกนี้ นี่แปลกๆนะคะน่ารักเชียวมันมิกกี้เมาส์เลย ไม่รู้ว่าปลูกที่สวนเรามันจะเป็นเมล็ดใหญ่แล้วเนื้อน้อยหรือเปล่านะคะเราก็ยังไม่ทราบ นะคะพามาดูทุกอาทิตย์ค่ะอาทิตย์นี้เริ่ม ลูกใหญ่แล้วนะคะลูกใหญ่ เดี๋ยวลูกแดงๆเราจะมาไลฟ์สดนะคะใน TikTok กันนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ตอนนี้ยังต้นนี้เขาเกิดก่อนนะคะลูกก็จะใหญ่นี่มาดูต้นนี้ มันจะเกิดหลังมันจะดอกจะ ออกหลังเขานะคะ จะลูกเล็กยังลูกเล็กอยู่นี่ นะคะ ลิ้นจี่พันธุ์นพ.1นะคะเป็นพันธุ์ที่เขา ศึกษานะคะแล้วก็ทดลองปลูกมาแล้วในภาคอีสานนะคะ แถบอีสานตอนบนนะคะ คือที่สวนเราก็เคยเอาพันธุ์จักรพรรดิมาปลูกเนาะแต่ว่ามันปลูกไม่ได้มันตายไม่รู้เป็นอะไรหรือ มันไม่เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับสภาพ อากาศด้วยมั้ง นี่ดูนะคะนี่ที่ว่ามันเกิด แมลงเจาะนะคะ เราต้องศึกษากันอีกเยอะนะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เราทดลอง ลองผิดลองถูกกันเนาะปุ๋ยก็ลองเองว่าเราจะใช้สูตรอะไร นะคะ ก็ศึกษาหาความรู้เอา นะคะแต่ก็แบ่งปันได้เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์มา บ้างนะคะแบ่งปันสำหรับคนที่มือใหม่ที่ปลูกนะคะ ก็ตอนนั้นเราเอามา หลายร้อยต้นเลยนะแต่ว่าเราก็แบ่งปันให้ คุณป้าคุณอะไรเขาเอาไปปลูกกัน ก็คือมาซื้อไปปลูกนะคะ เพราะว่าเราสั่งมาเยอะเราก็จะได้ราคาในต้นทุน เราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน แบ่งไปปลูกในราคาที่เรารับมา ค่ะ นี่ดูซิเนี่ย เนี่ยอะไรเนี่ย ดูซิเนี่ย บอกหน่อยว่าคืออะไร มันเป็นแบบเนี้ย อะไรคะเนี่ย เด็ดเลยนะ เด็ดเลยแหละ นี่ ไม่รู้อ่ะ เนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ลิ้นจี่ของเราไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย คนที่รู้ตอบหน่อย เนี่ยอยู่ต้นละไม่ถึง 10% หรอกค่ะ เราค่อยมาชิมกันว่าจะมีเนื้อมีอะไรหรือเปล่า ต้นนี้เหลือประมาณ 5% เดี๋ยวซูมดูข้างบนกัน นี่เหลือแต่ข้างบนอย่างเงี้ย โอเค อาทิตย์หน้าค่อยมาดูกันใหม่ นะคะ สวัสดีค่ะ